เคยสงสัยไหมฮะว่าทำไมคนรักกันแล้วมันเกิดจากความรักจริงๆแล้วไปรักกันยังไงให้มันพังได้สวัสดีครับผมโค้ชจิ๊บ อติกานต์ หนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาด้านความสัมพันธ์และมีความเชี่ยวชาญโดยเฉพาะเรื่องของผู้ชายสำหรับใครก็ตามที่ต้องการจะปรึกษากับผมเป็นการส่วนตัวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือเจอตัวในอนาคตเนี่ยก็สามารถติดต่อมาทางช่องทางนี้นะครับ และนี่คือภาพไลฟ์ในทุกๆคืนวันพุธนะฮะที่ผมจะเอาบางเนื้อหามาแชร์กันเพราะรู้สึกว่ามันมีประโยชน์มาลองฟังกันดูครับ วันนี้ผมจะไม่มาพูดเรื่องใบแดงอะไรบ้างที่เราควรจะรับได้และไม่ได้เดี๋ยวผมจะแซมให้แล้วกันโอเคแต่ประเด็นที่ผมจะพูดวันนี้บทความนี้มาจากอาจารย์ผมอีกแล้วนะแมทธิวฮัสซี่ซึ่งเขาพูดไว้ได้อย่างสวยงามมากเลยคือมุมมองที่คุณแมทธิวพูดออกมาเนี่ยมันเป็นมุมมองที่ผมไปเจอกับปัญหาในการที่ coaching ในทุกๆวันผม coaching วันละประมาณสามสายสี่สายวิดีโอคอลหรือแม้กระทั่งเจอตัวแล้วผมไปเจอปัญหาซ้ำๆอ่ะแล้วสิ่งที่เขาพูดในวันนี้มันเป็นสิ่งที่สามารถเตือนใจทำให้ทุกคนตาสว่างในความรักได้เขาบอกไว้ว่ามันมีข้อคิดอยู่ข้อคิดหนึ่งจากสุภาพสตรีท่านหนึ่งซึ่งผมจำชื่อสุภาพสตรีท่านนี้ไม่ได้แต่เขาพูดกับคุณโอปราห์ วินฟรีนะฮะในรายการบอกว่าถ้าเขาบอก คนรักเราหรือคนที่เราเพิ่งเจอ เขาบอกว่าเขาเป็นคนอย่างไรให้เชื่อเขาซะเวลาเราเจอคนนะฮะบางคนเขาบอกว่าเขาเป็นคนเอาแต่ใจตัวเองนะเขาเป็นคนที่ไม่เปลี่ยนเพื่อใครนะหรือบางคนแย่หนักกว่านั้นคือเขาเป็นคนไม่ดีเขาเป็นคนไม่เมตตาเขาเป็นคนดุร้ายเวลาเขามีอารมณ์เขาโหดร้ายบางครั้งเขาเป็นคนหยาบคายอะไรเงี้ยเชื่อเขาตั้งแต่ต้นซะโอเคคราวนี้ถ้าสมมุติคนที่บอกเราแบบเนี้ยเป็น พี่น้องหรือเป็นลูกสิ่งที่เราทำคืออะไรเราก็จะมองในเรื่องที่เขาเขาดีแล้วพยายามทำให้คนคนนี้มีศักยภาพที่เต็มขึ้นมาได้เพื่อทำให้ความรู้สึกเหล่านี้ของเขาเนี่ยหรือความเชื่อที่เขาเป็นเนี่ยมันค่อยๆหายลงไปแต่นั่นอ่ะมันเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมีกับครอบครัวเราช่วยเขาผ่านความรักเราหวังว่าให้เขาดี จากสิ่งที่เขาอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้แต่นี่คือลักษณะของการเป็นครอบครัวคราวนี้ถ้าพูดในเรื่องของความรักที่เป็นแบบชู้สาวหรือเป็นคู่ชีวิตเนี่ยเราจะใช้หลักการเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพราะสมมุติว่าถ้าเรารักใคร แล้วเราไม่ได้คาดหวังเรารักใครแบบไม่มีเงื่อนไขคือยิ่งรักไปอ่ะก็โดนทำร้ายหรือรักไปเขาไม่ใส่ใจ รักยังไงแม่งก็ไม่ได้ลงทุนอะไรกับมันเลยถ้าเราทำแบบนั้นโดยที่เราแบบคิดนะว่าโอเคก็ไม่เป็นไรเราถึงเขาจะเป็นคนใจร้ายคนที่ยังไม่พร้อมยังไม่อยากมีความรักอะไรเงี้ยเราเรายังรักต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรฮะ เราพังไง ถูกไหมคราวเนี้ยคนส่วนใหญ่มักจะบอกว่าโอเคเราไปอินกับเขาในเรื่องบางเรื่องแล้วไอ้เรื่องที่มันไม่ดีอ่ะเราก็เหมือนกับทำเป็นมองไม่เห็นซะ แล้วก็บอกกับตัวเอง ในวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือก็รักเขาต่อไปเถอะแต่แท้จริงแล้วจิ๊บอยากจะฝากทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้นะฮะให้มองภาพเดียวกับจิ๊บว่า จริงๆหน้าที่ของเราอะ ที่เราเข้าใจอ่ะ คือบางคนมองว่าหน้าที่เราเรารักเขาเราก็รักไปดิเรามีหน้าที่ที่ให้ความรักกับโลกใบนี้
ครับ
เรามีหน้าที่รักคนที่เรารักอย่างไม่มีเงื่อนไขแต่อีกหน้าที่หนึ่ง ที่คุณลืมไม่ได้นั่นก็คือหน้าที่ของการปกป้องตัวเองนะในกีฬาชกมวยเนี่ยสากลแล้วกันนะ
ครับ
กรรมการจะพูดกับนักชกมวยสองท่านก่อนชกว่าอะไร protect yourself at all time แปลว่า ให้ปกป้องตัวเองให้ได้ตลอดเวลานะคราวนี้เมื่อเกิดการชกขึ้นชกไปชกมากรรมการเห็นมีคนคนหนึ่งอะโดนชกอะ
อ่า
โดนชกหรือแบบพวกเมาหมัดอะเคยเห็นไหม
เข้าใจ
งงแล้วก็โดนชกกัดไม่ตั้งไม่ได้โดนชกหน้าตุ้ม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 กรรมการทำไงฮะยุติการชกเพราะเนื่องจากเขาเห็นแล้วว่าคนคนนี้ไม่สามารถปกป้องตัวเองได้
อ่า
คราวนี้พอกรรมการสั่งยุติการชกเพื่อทำให้คนคนนี้ ไม่พังหนักอาจจะไปถึงพิการได้ปัญหาในเรื่องของความรักคืออะไร เราไม่มีกรรมการไงพอเราไม่มีกรรมการแปลว่าเราต้องเล่นสองบท คือบทหนึ่งคือเราผู้ชก อีกบทหนึ่งคือกรรมการคอยยุติการชก
อืม
พอเข้าใจไหม
ครับ
ถ้าสมมุติคนส่วนใหญ่ มองไม่เห็นในสิ่งที่เรารู้ว่าเขาเป็นนะหรือมองไม่เห็นในสิ่งที่เขาทำให้เรารู้สึกแย่ๆนั่นคือสัญญาณของการที่เราทำร้ายตัวเองที่ปล่อยให้เขาทำการปกป้องตัวเองที่ถูกต้องนี่คือการกระทำที่เราเรียกว่ารักตัวเอง
ครับ
เข้าใจหรือยังว่ารักตัวเองมันแปลว่าอย่างไรคราวนี้หลายๆคนก็บอกอุ๊ยแล้วเราจะใช้อะไรคิดล่ะคะ
อ่า
ตอนที่เรารู้สึกว่าเราต้องหยุดเราต้องใช้สติเหรอเราต้องใช้ความรู้เหรอเราต้องใช้ความสามัญสำนึก
อืม
คำตอบคือไม่ใช่อะ เราใช้หน้าที่รับผิดชอบที่จะทำให้ตัวเราอยู่รอดปลอดภัยและมีความสุข ถ้าอยู่ทำตรงนี้ไม่ได้ก็ไม่สามารถมีใครช่วยอยู่ได้และถ้าเกิดไม่มีใครช่วยอยู่ได้ให้อยู่ปล่อยพังไปอยู่จะไม่มีทางรักใครได้เลย เพราะไม่มีใครที่สามารถยอมรับคนที่ไม่รักตัวเองได้นี่คือวิธีคิดที่จะเอาตัวเองออกมาจากคนที่อยู่ไปเจอใบแดงหรือ toxic relationship
ครับ
การบูชาความรักเนี่ยมันก็ต้องดูตาม้าตาเรือด้วยฮะ
ครับ
ว่าระหว่างที่เราบูชาเราโดนทำร้ายไปแค่ไหนแล้ว
อืม
เก็ตป่ะ จากที่ฟังเป็นยังไงบ้างฮะห้ามลืมหน้าที่ที่ต้องปกป้องตัวเองอย่างเด็ดขาดเพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่จะ protect เราไม่ให้เราพังนะครับสำหรับใครก็ตามนะฮะที่ต้องการข้อคิดดีๆในทุกๆวันฟรีต้องการปรึกษาปัญหาเบื้องต้นฟรีหรือต้องการสอบถามว่าคอร์สออนไลน์ของผมคอร์สไหนจะเหมาะกับปัญหาทุกคนอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันเพียงติดต่อมาทางไลน์นี้นะครับ ก็แค่อยากจะบอกสุภาพสตรีทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้ให้ไม่ต้องกังวลใจ ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องความรัก โดยเฉพาะกับผู้ชาย เพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผม เก็ตป่ะ?